สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระครูนิวิฐปุญญากร ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสัตทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่แสวงหา ของนักสะสมนะครับของลูกศิษย์ลูกหาที่นำไปใช้แล้วมีประสบการณ์มากมายนะครับเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงนะครับ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ 100 ปีนะครับผมท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมา ศึกษาร่วมกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับเพื่อนๆครับพร้อมกับมีมีดนะครับ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ 097-019-5618 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรือสอบถามราคาได้นะครับ หรือนะครับ Facebook Fanpage นะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ นะครับเพื่อนๆสามารถติดต่อได้นะครับ เนื่องจาก Facebook นี่ รองรับเพื่อนๆได้เยอะนะครับ กด Follow กดติดตามกันนะครับเพื่อนๆใน Facebook Fanpage ก็จะมีนะครับ วัตถุมงคลนะครับให้เลือกมากมายนะครับ รวมทั้งสาระน่ารู้ต่างๆนะครับ แล้วก็ กิจของหลวงพ่อนะครับ บางที เกี่ยว กิจ อะไรที่เกี่ยวกับ หลวงพ่อเกี่ยวกับวัดนะครับ เปิดไม่เปิดยังไงหลวงพ่ออยู่ไหนอะไรยังไงนะครับ เราก็จะมีให้เพื่อนๆได้ติดตาม ทุกๆวันนะครับ แล้วก็ส่งของแล้วเราก็จะลง นะครับ เลขพัสดุให้เพื่อนๆได้ นะครับ สามารถเช็คได้นะครับว่า พัสดุจะถึงมือเพื่อนๆวันไหนนะครับ คลิปนี้ก็นะครับเช่นเคยนะครับ เราก็จะมาพบกับวัตถุมงคล ของหลวงพ่อนะครับ ซึ่ง คลิปนี้ก็เริ่มจากนี่เลยนะครับ นี่นะครับ วาระ 100 ปีนะครับ ปี 64 นะครับ มีดชุดนี้นี่มีด100 ปีนะครับ จองกันตั้งแต่ ประมาณ สิงหากันยา นะครับของปี 63 เลยนะครับ กว่ามีดจะเสร็จออกมานะครับเพื่อนๆนะครับ เล่มนี้นะครับ ปลุกเสกเมื่อประมาณกุมภานะครับเพื่อนๆนะครับกุมภา 64 ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าได้รับ ความนิยมอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่างเล่มนี้ก็นะครับ9นิ้วใบสแตนเลสนะครับเพื่อนๆนะครับ หมายเลข 68 นะครับเพื่อนๆนะครับ ถือว่าสวยงามวิ้งวิ้งเลยนะครับเป็นใบสแตนเลสด้ามตัดนะครับเพื่อนๆนะครับ เอกลักษณ์ของมีดร้อยปีก็นี่เลยนะครับตรงแหมก็จะมี นี่นะครับเอกลักษณ์นะครับ เป็นลายเซ็นที่ใช้ ยิงเลเซอร์เอานะครับผม นะครับถือว่าสวยงามมากนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับมีดวาระร้อยปี นะครับปี 64 นะครับ ฝั่งนี้ตอกหน้าเกี้ยวนะครับ ส่วนฝั่งนี้ตอกน่องสิงนะครับเพื่อนๆนะครับสอบถามกันได้นะครับ ราคานะครับ แอดไลน์เข้ามาเลยนะครับหรือทักเข้าไปในไลน์นะครับเนื่องจากแอดมินนี่โพสอะไรไปนี่ส่วนใหญ่นะครับระบบของไลน์นี่จะลบโพสทิ้งอัตโนมัตินะครับดังนั้นเพื่อนๆที่มีอยู่แล้วในใจนะครับ รอแบบนี้นี่ถ้าจะไปรอดูที่โพสต์นี่ นะครับไม่ทันนะครับเพื่อนๆบางทีผมลงไปนี่เขาลบทิ้งเลยนะครับ อาจจะใช้คำหรืออะไรพวกนี้ที่มันมีอยู่ ในกฎของมันนะครับซึ่งผมก็พยายามหลบแล้วนะแต่ก็ยัง นะครับยังโดนลบอยู่ดีนะครับเพื่อนๆบางทีผมก็ลงแค่รูปไปนะครับ อย่างรุ่นนี้ก็ฉลองหอระฆังนะครับ เนี่ยถ้าลงรูปเป็นแบบอย่างนี้ไปนี่ลบเลยนะครับ ที่ผมก็ต้องลงแค่นิดเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็เป็น5นิ้วฉลองหอระฆังปี 63 นะครับเพื่อนๆปลุกเสก3วาระนะครับ ใบมีดเป็นใบพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับ มวลสารเยอะแยะมากมาย นะครับ แล้วก็ เป็นการแกะ ท้าวเวสสุวรรณที่ สวยเข้มขลังดุดันที่สุดนะครับเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ จำนวนการสร้างก็ 1,500 เล่มนะครับ ราคาก็ยังพอที่จะนะครับเช่าหาได้อยู่นะครับซึ่ง รุ่นนี้มีอนาคตแน่นอนนะครับ ส่วนเล่มนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่สนใจก็ นะครับทักมานะครับเดี๋ยวแอดมินหาให้ได้นะครับเพราะว่ายังพอมี ให้แบ่งปันอยู่นะครับพอจะมีที่ เอาอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับใครที่สนใจนะครับ แต่จะช้านะครับมีทักมา จองมา ตัดสินใจช้านะครับก็ลูกค้าบางท่านเขาพร้อมโอนอยู่แล้วนะครับก็โอนมาแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็เช่นเคยนะครับมีดวาระใดๆก็ตามที่ต่อโค้ดวัดนะครับอย่างเล่มนี้ก็คุณพระปราบมาร ถ้าใครเข้าไปศึกษาข้อมูลที่ผมให้ไว้นะครับยันแต่ละตัวที่ตอกบนใบมีดนี่สุดๆทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆเป็นมีดที่หลวงพ่อนะครับดำริให้สร้างเองนะครับต่อโค้ดพปมแล้วก็โค้ดพัด99ซึ่งเป็นโค้ดวัดนะครับอนาคตไกลแน่นอนนะครับ ตั้งแต่ ที่จองแล้วก็ได้รับของมานี่ราคาไม่มีตกเลยนะครับเพื่อน นะครับ ส่วนใครที่มองหาของดีปีลึกนะครับ อย่างเล่มนี้ก็เป็น7นิ้วนะครับเพื่อนๆ7นิ้ว ลายหน้าเกี้ยวนะครับ ลายตอกของช่างธนัชชัย ช่าง มือหนึ่งของวัดห้วยด้วนนะครับที่ตอก ลายมีดออกมาได้สวยงามที่สุดนะครับช่างธนัชชัยนะครับ เล่มนี้ก็เป็นปี 62 นะเพื่อนๆนะครับเป็นด้ามกระดูกปี 62 นะครับ แอดมินลงในราคาแบ่งปันเพราะว่าได้มาไม่แพงก็แบ่งไม่แพงนะครับเพื่อนๆนะครับ บางคนก็บอกว่าอ้าวทำไมเมื่อก่อนเคยเช่าไปอีกราคาหนึ่ง ก็มันจะเป็นนะครับอย่างเล่มนี้ ผมได้มาในราคาที่ไม่แรงนะครับคือ ผมก็ เปิดไม่แรงนะครับแบ่งปันให้กับเพื่อนๆไป นะครับใครที่สนใจนะครับโดย ยุคโควิดแบบนี้นะครับเงินทองหายากนะครับ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้ไปบูชานะครับ นี่ครับสายสิญจน์เดิมๆจากพิธีนะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะครับ มีด ปี 60 มีดวัด ที่ต่อโค้ดตัวพระ ถือว่าเป็นต่อโค้ดวัดรุ่นแรกของวัดห้วยด้วนนะครับ ปกติผมจะเห็นต่อโค้ดพระอยู่ตรงประมาณตรงนี้นะครับตรงนี้เลยแต่เล่มนี้นะครับพิเศษนะครับแปลกๆครับตอกตรงนี้นะครับ โค้ดแบบนี้เลยนะครับก็คือศึกษานะครับโค้ดพระต้องเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ มีแบบนี้มาเนี่ยผมรับเช่านะครับ เล่มนี้เป็นไม้ขนุนนะครับเพื่อนๆ นะครับเบาหวิวเลยนะครับมีลายเซ็นของหลวงพ่อนะครับหมึกสีทอง นะครับเล่มนี้ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าท่านที่ ปิดไปนี่ก็ถือว่ามองการไกลนะครับเพราะว่าเป็นมีดวัดที่เป็นตำนานไปแล้วนะครับเพื่อนๆหายากมากนะครับ ผมพบเจอน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับหอระฆังนี้หอระฆังนี้ราคา ไปไกลแล้วนะครับแต่ก็ยังพบเจอง่ายกว่ามีดวัดนะครับเพื่อนๆนะครับลายน่องสิงนะครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆครับปิดไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะครับ หอฉันปี 59 นะครับ ถ้าถามหลวงพ่อพัฒน์นะครับมีศิษย์ คนหนึ่งนะครับที่เป็น ศิษย์ก้นกุฏินะครับเป็นแอดมินกลุ่มนี่นะครับที่ผมรู้จักนะครับ ก็เขาบอกว่า หลวงพ่อนี่สร้างมีดเยอะนะครับถ้าถามว่าหลวงพ่อนะครับสร้างรุ่นไหนบ้างนะครับหลวงพ่อจะจำได้รุ่นเดียวนะครับท่านจะบอกเลยว่าอ๋อสร้างหอฉันนะครับผม นะครับ ท่านจำชื่อรุ่นนี้แหละได้เป็นพิเศษนะครับ ถือว่าเป็นมีดรุ่นแรกของวัดห้วยด้วนนะครับศักดิ์ศรีมีดวาระรุ่นแรกนะครับที่มีการ ต่อโค้ดและก็รันหมายเลขนะครับนี่คือโค้ด คำว่าพัดนะครับแล้วก็หมายเลขตรงนี้นะครับเป็นเลขอาราบิกด้วยนะครับ ส่วนเล่มอย่าง5นิ้วเนี่ยจะมีตอกน้ำเลิกที่ตอก บุ๋มไปตรงนี้นี่มีเล่มเดียวนี่ก็เคยเอามา ลงโชว์ในคลิปแล้วนะครับคลิปเก่าๆไปไล่หาดูนะครับ ซึ่งหลวงพ่อท่านจะเมตตานะครับต่อโค้ดน้ำเลิกให้ ไซส์ละ1เล่มเท่านั้นนะครับก็คือ 2.5 นิ้ว 1 เล่ม 5 นิ้ว 1 เล่ม 7 นิ้ว 1 เล่มแล้วก็ 9 นิ้ว 1 เล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ผมเอามาลงแป๊บเดียวก็ปิดไปเลยนะครับเล่มนั้นสวยงามมากครับเป็นฝักทูโทน นะครับ ลูกค้า ประจำผมนะครับเขาปิดไปฟิตแน่นอนนะครับสายขานี่แล้วเข้าไปแล้วนี่น่าจะ หายไปเลยนะครับ คงจะไม่ได้เห็นอีกแล้วนะครับก็ยังดีที่อัดคลิป ทิ้งไว้นะครับไว้ให้ดูนะครับเพื่อนๆไปศึกษาได้เลยนะครับคลิปเก่าๆนะครับ นี่นะครับมีดในตำนานนะครับเป็นมีดที่ประสบการณ์เยอะแยะมากมายครับ นะครับฟ้าผ่า2ครั้งไม่เป็นไรนะครับรถคว่ำรถชนรถ โอ้สารพัดประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นเหรียญ นี่นะครับเป็นรุ่นที่ประสบการณ์ที่สุดนะครับ แต่เวลาที่พูดถึงนะครับเขาจะพูดถึงรุ่นหอระฆังปี 60 เยอะมากกว่าแต่ นะครับแต่ ศิษย์จริงๆลูกศิษย์จริงๆที่เขาเล่นกันจริงๆนี่ เขาจะหา หอฉันนะครับถ้าเกิดเขามีอยู่2เล่มเนี่ยถ้าเขาเลือกปล่อยเขาจะปล่อยหอระฆังก่อน นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะเพราะบางคนนี่เก็บหอระฆังเขาเก็บจริงๆนะ บางคนเก็บชุดกรรมการไว้นี่ซื้อ 50,000 นี่มีคน ไปขอเขาเป็นแสนเขาก็ไม่ปล่อยนะครับเพื่อนๆนะครับก็คือแล้วแต่ใครจะชอบนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินนี่ ก็จะชอบรุ่นหอฉัน นะครับที่เก็บเป็นชุดเลข8นะครับ ชุดนั้นก็นะครับ ยังจะเพิ่งมาถามเปิดราคานะครับขอเก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับเล่มนี้นี่อุด ผงเต็มนะครับ สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆเล่มนี้นะครับมีมาแบ่งปัน1เล่มยังไม่มีเจ้าของนะครับ ส่วนนี้ก็นะครับ เหล็กน้ำพีนะครับเป็น100 ปีนะครับเพื่อนๆมีแบ่งอยู่2เล่มนะครับอีกเล่มหนึ่งกำลังเดินทางมา อัดคลิปเล่มนี้ก่อนไม่แพงนะครับเพื่อนๆนะครับ พันหน่อยๆนะครับเพื่อนๆนะครับสนใจก็ทักเข้ามานะครับ นี่นะครับตะกรุดที่หายากอีกรุ่นหนึ่งก็คือตะกรุดหอระฆังปี 60 นะครับสร้างเพียง 99 ดอกนะครับแล้วก็ตอนนี้ที่ฮือฮาก็ตะกรุด มหาลาภหอฉันปี 59 นะครับที่ผมเคยเอามาลงไว้นะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วน พญาเหล็กกระถันรุ่นนี้ก็นะครับ มีคนสั่งให้หาเยอะแยะมากมายครับเล่มนี้ปิดไปแล้วนะครับ แต่เอามาให้ดูว่าเนี่ยนะครับเป็นมีด ในตำนานอีกรุ่นหนึ่งนะครับ พญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นหนึ่งนะครับปี 61 นี้ นะครับ ใครมีแอดมินรับเช่านะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า ลูกค้าของแอดมินนี่นะครับ สั่งเยอะมากนะครับแต่หาให้ไม่ทันนะครับ จริงๆแล้วนี่ ข้างในเขาจะเป็นคล้ายๆทองแดงนะครับแล้วเขาก็จะชุบเงินมาอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือผ่านการ ใช้งานมานะครับเป็นประมาณว่าขัด แต่ดูโดยรวมแล้วยังสวยนะครับยังแน่นอยู่ยัง นะครับซึ่งทุกเล่มก็จะเป็นอย่างนี้นะครับของแอดมินที่พกอยู่ก็เริ่มจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เราใช้พุทธคุณนะครับเราไม่ได้เอาไปไม่ได้เหมือนพระเครื่องนะครับที่จะเอาไปเลี่ยมพลาสติกแล้วก็กัน อากาศโดนอะไรพวกนี้นะครับแต่อันนี้ เป็นเครื่องรางนะครับเราสามารถใช้ได้แบบใช้จริงๆนะครับเพื่อนๆใช้จริงๆเลยนะครับ ไม่ได้เอามาโชว์ใครนะครับ แล้วก็สาริกาครับใครชอบเล็กๆนี่สาริกา ประชาธิกทันแล้วก็สาริกาปี 64แถวก็ยังพอมีให้แบ่งปันนะครับเพื่อนๆนะครับ เคยหากันเยอะนะครับ แต่ตอนนี้มีแล้วนะครับ ก็ทักกันเข้ามาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็นะครับ ก็มีมีดมาแบ่งปันอยู่แค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับมีมีดเข้ามาอีกนะครับแอดมินจะ เอามา ให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับ เพราะว่ามีดช่วงนี้ก็บางทีมาก็ไม่ได้อัดคลิปนะครับลูกค้าทักมาก็นะครับแพ็คส่งเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับ คลิปนี้ก็ขอบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับจงปรักษาและดลบันดาลให้กับเพื่อนๆนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มาลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่าง ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่ปฏิพานเถิดครับผมสาธุครับผม